อยากได้ skin raz นักเตะแข้งสายฟ้า กลับมาแล้ว SuperStriker raz เรื่องมันมีอยู่ว่ามาในกิจหมุนเพชรเราต้องได้สีเดียวกัน เก้า ดาว สี่ ดาวแรกพี่ฟูจี้หมดไป เก้าสิบแปด ปอง ดาวที่ ห้า เราต้องกดแบบเสริมเกราะแล้วนะน้องๆ เพราะถ้าอัปเกรดแบบปกติแล้วพลาดดาวทั้งหมดจะหายไป นี่ไงล้มเหลว ได้เป็นหินรุ้งมา เห็นปะดาวทั้งหมดของเรายังอยู่ กดต่อไปเลย ม่วง ม่วง เย่เฮ้ย การันตีสี่ครั้งเราได้ในสองครั้งเองนะถือว่าประหยัดไปสองครั้ง
Oh, wow.
ไปต่อดาวที่หกร้อยยี่สิบเก้าปอง การันตีในห้าครั้ง ม่วง
เฮ้ย ม่วงจริง
เฮ้ยดวงดีเวอร์ เธอพี่มีหลวงปู่จินนารุ่นหนึ่ง เดี๋ยวสรุปให้แป๊บ ดาวที่ห้ากดไปสองครั้งใช้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดปอง ดาวที่หกกดไปครั้งเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอง เฮ้ยดวงดีขนาดนี้เติมปองที่ไหนเนี่ย พี่ฟูจี้ขอนำเหนอพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย
แกแกเขามีการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน
คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท clever pay game ดอท คอม เนี่ย เติม rov วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ง่ายๆได้ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น
แถมได้ถึงสามต่อ
Clever Coin คุ้มๆ ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท ใส่ Code Foojy มีส่วนลดไปอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกรอก Code F O O J Y ฟูจี้เพื่อ support พี่ขอบคุณฮะ แกแกดาวที่ เจ็ดแปดเก้า จะบอกว่าโอกาสออกน้อยมาก ใช้ปองเยอะขึ้น การันตีที่จะได้ดาวก็เยอะขึ้นเหมือนกัน งั้นพี่ฟูจี้ขอไปแบบ speed เลยนะ เดี๋ยวสรุปให้ตอนท้าย คลิปก่อนมีคนบอกว่าดูแล้วจะหลับ พี่ฟูจี้แนะนำให้เดินไปที่ตู้เย็น แล้วขโมยมะนาวของแม่ ผ่าครึ่งแล้วบีบใส่ปากทันที
โอ้โห วิธีนี้ตื่นแน่เลย
ใช่ใช่กลับมาที่ดาวที่เจ็ดของเรา เอาไปเต็ม max ไปต่ออย่ารอช้า ดาวที่แปดการันตีในเจ็ดครั้ง อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง เพราะว่าเราประหยัดไปแล้วตั้งแต่ดาวแรกๆไง ม่วงไหมม่วงไหม
ไม่ม่วง
ม่วงยังม่วงยัง ก็ยังไม่ม่วง เอาดีๆ raz skin นี้มีคนอยากได้เยอะนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ในเกมจัดเต็มมากๆเลย และนี่คือดาวที่แปดของเรา อุ๊ย ดาวที่เก้าการันตีในแปดครั้ง ใช้สองเจ็ดเก้าปอง โอกาสที่จะได้เพชรม่วงมี สามเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง งั้นขอ speed เพิ่มเลยนะ ดาวที่เก้าจะมาใน สาม สอง หนึ่ง มามาสรุปให้ดาวที่เจ็ดใช้ไป เก้าห้าสี่ ปอง ส่วนดาวที่แปดใช้ไป หนึ่งหกศูนย์สาม ปอง พี่ฟูจี้ใช้ไป ห้าสองหนึ่งสี่ ปอง ไม่เหมานะ อ๋อ อย่าลืมเอาหินรุ้งไปแลกตรงนี้ด้วย น้องอยู่ในคลังไปรับเลย
My will to win burns hotter than flame. Whoa!
โอ้ ได้มาหลายอย่างเลย มีกรอบโปรไฟล์ด้วย เสียดายไม่ขยับทั้งสองอันเลย เอามายืน act ถือว่าตัวเล็กอยู่นะ นี่คืออีโมจิ และนี่เป็นท่าเต้น
เรียกว่าท่าเดาะบอลดีกว่า
ว้าว ไปดูเอฟเฟกต์กัน ว้าว ท่าเดินออกจากบ้านแบบดิจิตอล
มีกล้องโฟกัสด้วย
โจมตีธรรมดา สังเกตที่ขาเด่นมากๆ skill หนึ่ง skill สอง shoot จับตาให้ดี ultimate ท่า warp ก็เท่ ไม่เยอะไป ไม่น้อยไป มีแถมไฮไลท์ในเกมด้วย
First blood!
This is it!
Double kill!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate! Ultimate! Double kill! Shut down! A blue team tower has been destroyed. Double kill!
Skin จบของ raz